วันนี้คิมมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องการฝากไข่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่นี่ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าคิมมีประวัติที่นี่อยู่แล้วค่ะ เลยมั่นใจ ขั้นตอนแรกคุณหมอก็จะซักประวัติเกี่ยวกับสุขภาพเบื้องต้นนะคะ คุณหมอคือให้คำปรึกษาดีมากๆ เข้าใจง่ายสุดๆ แล้วอีกอย่างที่ประทับใจคือ personalized case by case เลยค่ะ ต้องเจาะอีกไหมคะ
ถ้า follow up น่าจะดูพวกติดตามพวกฮอร์โมนเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการมีประจำเดือน คุณหมอก็เลยให้เริ่มฉีดยากระตุ้นไข่เลยค่ะ
ก็จะมีคุณพยาบาลมาแนะนำแล้วก็มาสอนอย่างละเอียดครับ เพื่อกลับไปฉีดที่บ้านครับ
หยิกตัวเองแล้ว
อ๋อ โอ้ my god เจ็บไหมอะ ไหนอะ โอ้ยโอ้ หลังจากนั้นก็เป็นการตรวจติดตามปริมาณจำนวนไข่และขนาดของไข่กับแพทย์ครับ เปิดฟาร์มได้ครับ
ตอนนี้ต้อง harvest ไข่เพิ่ม
ก็เปลี่ยนตัวยาแล้วก็เพิ่มโดส
เพื่อให้ไข่มันใหญ่ขึ้น
เออเจ็บไหมอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็โพรงมดลูกสวยเดี๋ยวหมอให้ดูรูปโพรงมดลูกเนาะก็คือว่า
วันนี้รู้สึกว่า ก็ยังไม่มี mood swing เนาะแต่ว่ารู้สึกอึดอัดท้องรู้สึกไม่ fresh เลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังฝากไข่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อกี้ถ่ายในห้อง ER ไม่ได้อะค่ะ โดนไป
สองเข
2 เข็ม
มเก่งมากๆเลยครับ
ซึ่งจะบอกว่าตั้งแต่ฉีดมาคือรู้สึกว่าเข็มเนี้ยแสบเหมือนโดนแบบมดตะนอยกัดรอไปพบกันอีก2
อืม
วันค่ะ
แล้วพักผ่อน
เย้
ถึงวันนี้แล้ว พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว ไปห้องคลอด ไปใช่ไหม ไปแล้วค่ะพี่พยาบาลมารับแล้ว
บายสู้ๆครับ เดี๋ยวซื้อแซนด์วิชไว้ให้
เสร็จแล้วค่ะใน3 ชั่วโมง
เรียบร้อยไหนเล่าซิไปเจออะไรบ้างข้างในอ่ะ
ก็น้ำเกลือก่อนนะคะ หมอก็เข้ามาวางยาสลบแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าแบบเหมือนลอยอยู่ในอากาศแล้วก็หลับไปเลย ตื่นมาอีกทีนึงก็คืออยู่ในห้องพักฟื้นแล้ว ตัวเลขของไข่ก็คือเป็นที่น่าตกใจมากเพราะว่า
อืม เยอะมาก
มันเยอะมากแต่ว่าขอไม่ลงตัวเลขแล้วกัน
detail ไงบ้างตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมครับ
ก็จริงๆที่ตื่นเร็วอ่ะก็เพราะว่าปวดท้อง แต่ว่าก็จะปวดเหมือนแบบเหมือนปวดประจำเดือนอันนี้คือแล้วแต่
แล้วแต่คน
สภาพร่างกายของทุกคนก็ไม่เหมือนกันตอนนี้ก็ออกมาทำธุระได้ตามปกติแหละ
แล้วแต่คน ใช่ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองต่อไปประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าร่างกายจะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
นิดหนึ่งก็อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักอะไรเงี้ย แต่ไปเดินได้เดินช้อปปิ้งได้
เดินช้อปปิ้ง
ครับ
จบภายใน 12 วันค่ะ
เก่งมาก
ก็อยากจะขอบพระคุณนะคะ ทีมคุณหมอแล้วก็ทีมพยาบาล
ครับ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ที่บำรุงราษฎร์ที่ดูแลเราอย่างดีดีมากๆเลยค่ะ ดูแลเราแบบทุกขั้นตอนเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราจะพร้อมมี baby แล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งค่ะ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอยากจะเก็บไข่นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย